สบายดีพี่น้องสบายดีตอน แรงจ้าพ่อกับซองแม่น้องเท็นคือเก่าเนาะ สวัสดีครับ แซ่บ มานั่งนะแม่เจ้าลูกละ
สบายดีปะลุ
ว่ายเคยกลางกับมาอีกเว้ย
ง อ้าวหลงทางมาแต่ใช่เนาะ
เธอมีส่วนได้นะอ้าว
จ้า
เคยกลางมาเป็นตะกล้องอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไปสุดทุกคน สุมองสุบอนพี่น้อง
เฮ้ย ได้น้องสลานะ
ปาดเถอะกล่องแจ่มแจ้งเลย
เอาว่าพี่นาง สมอยู่แล้วเนาะ
สมราคา
สมเอสหายได้ป่ะ
สมราคา
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุสุคนเด้อเนาะ
สบายดีสวัสดีค่ะ
สมราคาจริงๆ
เฮ้ย
น้อยมา พอเอาบักละมาพอ
เอส25ใช่ป่ะเนี่ยนะ
เราหาเพื่อได้ใส่ของดีที่สุดสำหรับซัมซุงแล้วนะคะ
แป ดนะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยแล้ว
อย่างเงี้ยก็
มามามา
โดยเฉพาะเอสนะ
S 25
กล้องมันขาดอีนี้
เอานั่นเอานั่น
กล้องนะ
พระซิกเข้าไปอีกเยอะ เออเห็นเบิดบาทนี่เห็นเบิดเห็นเบิด
นี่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 
ตอนนี้
อู้
นี่เห็นบ่เนี่ยน้ำอ้อยนี่เห็นบ่น้ำอ้อยนี่
เอาไปซื้อจุนี่ลูก
เอามันไปสั
ว้ายนี่
<laughs>
เอาไปชิ้น
เอา
เป็น
เก็บ
มันไปก่อน
อะไรเหรอเป็นอะไรเหรอ
เด้อลูก อ่ะเจ้าของเสียเปรียบเอง
<laughs>
เจ็ดถือบัวอะไร
ก่อนอื่นขอขอบคุณอีพ่ออีแม่ละลายเด้อเนาะ
ขอบคุณหลายๆครับ
อีพ่อเอ้ยอีแม่ไล่พ่อแจ๊กเนาะอยู่ทางอเมริกา เพิ่นฝากเงินมาให้แม่น้องเท็น แล้วก็
จ้า
ลูกเอื้อย แล้วก็มีอันมังกรน้อยเนาะ
เฮ้
มีเศษ
มีแฝดแสบนำ
นั่งสิ
โอ้แสบมีก็ได้อีกโอ
โอ้ส่ง้มาหนึ่งเอื้อมงอไป
$1,000
อ๋อเธอ
ตอนนี้ก็ไปเอามาไปเทียมฮอดแล้วเด้อพ่อกับแม่
ครั้งแรกว่า
ก็สิได้อยู่ 31,500 เนาะ
จะเขาไปเป็นเงินน่ะออกมาบ่ได้
เออเละ
แม่นว่าสิเข้าธนาคารแต่ว่าบ่มีบัญชีก็เลยบ่ได้เป็นเงินดอลลาร์มา
เนาะ แม่ก็เลยได้เป็นเงินบาทออกมาเนาะ
ก็เลยมาเอาอยู่หานอก
อืม
ได้มาเรียบร้อยแล้วเด้ออีพ่ออีแม่
ขอบคุณอีพ่ออีแม่ละลายเนาะขอให้อีพ่ออีแม่อยู่ดีมีแห้ง
ยังลูกยัง
ความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่าสิมีเด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้ออีแม่อีพ่อเด้อ
มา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  ชี้ลงชี้ ชี้ลง ชี้เออ
โอ้ยเนาะ
นี่แล้วก็ซื้อมาแบ่งกัน
ขอบคุณหลายๆครับผมเนาะพ่อทั้งพ่อทั้งแม่
นี่ก็บ่แม่นข้างเดียวนะเพิ่นผ่ามากก็หลายเทื่ออยู่เนาะ
แม่นแต่ว่าอันนี้ก็สิ
อันนี้คืออะไรของคุณอาเทนนะ
ทำตัวไม่ถูกเลยแม่น้องเท็นนะ
แม่นครั้งแรกเนาะที่แม่น้องเท็นได้
ครั้งแรกในชีวิต ที่ได้ฮับหลาย
800 นี่แหละ
หลายปานนี้
800เหรียญเนาะ
800 เหรียญ
800เหรียญของแม่น้องเท็นนะ
เป่า
800ค่ะ
แม่น้องเท็น800 เหรียญ
ขอบคุณละลายหน่อยแม่เนาะ ปลื้
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อเนาะ
มแห้ง
นะครับหลายที่สุดในชีวิตเลยพี่น้องเอ้ย
อัน กระแสอาเทนเป็นคนจัดแจงเงินเด้อ
อีเอ้ยจัดแจงก็ได้
<laughs> บ่คันปั่นบ่เป็นเดี๋ยวเคยกลางสิจัดให้
แบ่ง
<laughs> สิแบ่งไงดอกบ่ยาก
เนาะ มันเลือกอะ
อากะ
เออ
ห่วยเนาะ
สีมาแบ่งเนาะมีของไผแน่
สิเป็นคนปั่นดอก
อัน
บ่ได้คุณนายต้องแลกเป็นเงินหน่อยมา
เอาแบบใดบ่
มีแลกอยู่ให้ใบ
ไป 500
ลอยเนาะ
แบ่งย่อย มีบ่ใบร้อยฮอดพัน
20,000 นี่ตกเป็นของอาเทนแล้วครับต้องสงสัย
อ๋อแม่นบ่20,000ของเราผู้เดียวเลย
<laughs>
เบอ
และอัน800เหรียญน่ะห้องแม่น้องเท็นผู้เดียวเนาะ
ป้า
แล้วก็ 100เหรียญน่ะสาวเอื้อยเนาะ
น้องก้อนอยากได้ลูกเบิร์ด
โดยขอบใจพ่อกับแม่เด้อ
แล้วก็ อีแม่
บ่ดู อ้าวมันใหญ่
เข้าไปเลยแม่เข้าไปเลยแม่
ไปรอบแม่เมีย
ยังไม่นานอันนี้ก็ได้
ย่างเข้าไปเลยแม่ โอ้ยแม่เขาจะมาขออันนี้ แล้วก็50มาให้มังกรน้อยซื้อนมแล้วก็
ขอบคุณแม่กับพ่อหลายๆ
50นี่ชุดนักเรียน
50นี่คือ
เด้อขอบใจพ่อกับแม่หลายๆเด้อเนาะ
ซื้อสูตรนักเรียนแล้วก็กุ้งน้ำเนาะ
พอดีน้องก้อนก็ได้ ขานมพอดีเลยนมยังเหลืออยู่แพ็คหนึ่ง
เอาคุณอา
อันนี้ห้องอาเทศแล้วมาตัวนี้นะ
แม่น้องอาเทศเลยแหละตัวนั้นนะ
เนี่ยอะไรอัน100ห้องนู้นนะตอนไหนใส่ 3,000นะ
อ่ะขอบคุณตากับยายนะลูก
1,000 3,100
ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะลูก
นูมีทอนมา
นี่นะลูกยกมือขึ้น
บ่มีแล้ว บ่ได้
อ่ะขอบใจพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เด้อ
<laughs>
เมียวตาลูก
อย่าว่าจุออกเด้อ
ได้แล้ว
บักน้อยบักน้อย
150 บาทบ่ นูนะ
นี่ครับ
50 บาทนั้น
อย่าดื้อเดี๋ยวบักตาลูกหายได้เนาะ
เออ
ครับ
ตะลุคนมาเห็นนทางนะครับ
ไป
ตะลุ
บอกว่าขอบใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อน
มีไอ้เบิ่งก่อน ยังไม่มีให้แลกอยู่แม่
บอก
แม่บอกว่าบ่มีเงินนะ
นี่มันบ่ค่อยงามเลยใบนี่ เลยเอาให้อาคืนมาได้ เด้อโอเคไหม เอาให้มันครบก่อนนี้ไม่ได้จังหวะกัน <coughs> นูเด้อ
โอ้ย
แล้วกันไม่ได้จังนูมาให้อาคืน
ค่ะเลย
มันต้องเลขเป็นเหรียญด้วย
<laughs>
อันนี้ของซาเอื้อย100ได้แล้วเด้อพ่อกับแม่เด้
2 4
อขอบใจพ่อกับแม่หลายๆเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง
6 8 9
นูไปหาพ่อบ่
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
อันนี้มันครบของสาวเอื้อยก่อนอีแม่
ไปหาพ่อบ่
เหรียญ <laughs> 3,150 บาท
นี่เอา
แม่
ได้3,150
บ่เห็นบ่เห็นลูกบ่เห็น
เดี๋ยว อีไอแลนด์ของหมักแสบกับอัน
แล้วก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้
คนละ50บ่
อยากได้เบิร์ด
คนละ50ก็สิ1,000 1,000 1,000
1,000
600
500 600
625 บาท
1,600
1,000
บ่ฮอด1,600ได เนาะบ่แม่น3,200 3,100
3,100
1,525 บาท
แม่นบ่หลาย
1,500 1,500
1,550
เออ1,575
50หรือ75
75
เอาขาดได้กูขาดทุน
<laughs> เบิ่งเดี๋ยวสิไล่ให้ใหม่
เอา พี่น้องให้พอไม่นี่อันนี้ก่อน
กะหาร
แป๊บนึงพี่น้องเอ้ย
ภาษีมาจกแต่นี่จะคล้องให้ห่วย
นี่มันกระตุกอยู่
ลุบเลยเนาะ
รูปและแม่เทนนี่
ประมาณพัน
ไปไหมคะไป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 
หารสอง
เออพันยังก็ออกกี่นี่เนาะ
1,150
1,150
1,175
3,150 บาทหารสอง
พี่น้องมันยากแบ่งเงินแล้วเด้อ
นี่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 
ก็แบ่งออกนี่มัน ก็บ่คู่เด้อแบ่งอันนี้ก็ได้
นี่นี่นี่
1,575
1,500 กับ
75
575
75 บาทไปเลขมาก่อนด้วยน้องท่านอ่ะ
แม่น 1,500 กับ 75บาท
โอ้ยเอาหายก็เราจะไปเลขน้ำลังก็ได้ค่ะ
บอให้มันเหไปเลย
จบเลย
เลขตัวนี้มาก่อน จะสิให้แม่มีเท่า เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังเด้อพี่น้องจ้ะ
1,500
ของมันของแม่น้องเท็น800นี่นะ เพิ่นให้ซื้อโทรศัพท์ให้พ่อน้องเท็น
ปา โธ่
โดยแล้วก็เป็นเครื่องแล้วก็เครื่องซักผ้าเฮาอยู่สุรินทร์
เคยใหญ่ ขอบคุณหลายๆครับผม
เพราะว่าเครื่องซักผ้าเฮาน่ะมันนั่นเครื่องปั่นแห้งน่ะมันตาย
อืม
เพิ่นก็เลยสงสารเฮาเนาะแบบมันก็ยากลำบากเนี่ยหนาพ้นน่ะนะ
อืม
เออแม่
แล้วก็เพิ่นบ่เคยฮู้ว่าพ่อน้องเท็นน่ะบ่มีโทรศัพท์
อื
หาก็สิฮู้มื้อนั้นแหละอีแม่นะ
ม เพิ่นก็เลยจัดให้เลย
แม่เพิ่นก็เลยจัด
จัดให้ลูกเขยใหญ่เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
ให้ลูกเขยใหญ่
คือใหญ่ก็ทรมานเนาะ
แม่น
บ่มีโทรศัพท์ใช้คือหมู่
เวลา แม่น้องเท็นโทรหาพ่อน้องเท็นกับลูกน่ะก็กะเวลาให้3นาทีคือ3นาทีก็บ่ให้เว้าหลาย
อืม
เออ
เขา
แค่นั้น
เครื่องเวลาเขาเล่นเกมเล่นเกาะเขานั่นแหละ
อยากโทรหาผัวก็ยาก
เออ
โทรหาผัวกันยะ
อยากเว้าเรื่องส่วนตัวก็บ่ได้พี่น้อง
เอออย่าลืมจะถามนั่นนี่ก็บ่ได้อีกพี่น้องเอ้ยเออลูกนะ
ลูกให้เวลา3 นาที
เอออลีบักเทนน่ะอีน้ำก็
อืม
เออ
น้องน้ำขอคุยกับพ่อหน่อยแบตหนูจะหมด
เออเขาก็ยันแบต้เขาเบิดบ่
โอ ยจะเป็นเว้ายากเว้าเย็นจะแบบเมื่อนี่สิไป
แล้วก็แล้วบ่
อืม
ซื้อให้โลดนี่นะ
อืม
คนละเครื่องคนละแจโลด
อ้าวตามสิลิน
แม่น
ตามสิลินตีลังกาเล่นค่ะไว้พาย
พอน้องเทนแล้วลิ้นบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
มีแต่อันเพิ่นก็
เออ
เปิดเพลงเท่าไหร่ไว้เปิดเพลงใส่ตู้ลำโพงเฮาเด้
แม่น ฟังเพลง เชื่อม Wi-Fi ฟังเพลง เชื่อมบลูทูธฟังเพลง
เป็นครั้งแรกอีหลีได้800เหรียญนี่ก็
ปาดเถอะ800 พ่อพี่
เออ
เอาเมื่อก่อนก็ได้เห็นแต่ได้600เพิ่นฝากให้
น้องเนาะ
งวดก่อนก็ได้ 600งวดที่ว่าตอนนั้นก็ได้20,000ก็บ่แม่น
อืม
ได้20,000 ถ้วนนั่นแหละ600ว่าตอนนั้น
หมื่นไป
อืม
แล้วบัดนี้โทรศัพท์ในเครื่องนั่นเท่าไดบัด
600
ยังบ่ฮู้อีแม่
อืม
ประมาณคันดีๆนี่ก็หมื่นกว่า
เฮาก็เอามันเฮาก็บ่เอาแพงดอกเอาแต่พอว่ามันพอเล่นได้นะเนาะ
แล้วแต่สิเอา 3,000 4,000 ก็ว่า
แม่นแล้ว
เอาซ้ำราคาหมื่นบ่
เออ
3-4 พันมันอยากอืดคันเล่นนะ
แล้วก็
เอานำค่าวางหมื่นน่ะนะ
โดนไปพู้นแล้วมันสิมันอันช้าโดนไปนะ
เครื่องซักผ้าก็จักเท่าใดยังบ่ฮู้แล้วไปเบิ่งก่อน
คันราคาแบบ 8-9 พันหรือหมื่นมันก็โอเค มันใช้ได้ดีกว่าใช้ได้
ทางนั้นมันก็แพงอยู่เพราะเครื่องซักผ้านะ มันก็แพงคือ
มีคือกันเนาะอา
แล้วแต่ตามยี่ห้อเลยแหมเฮาสิเอาจากแบบสมมุติว่าเฮา15โล16โลนี่นะ
เนาะ
เฮาก็ ไปเบิ่งก่อนแหละ
เบิ่งราคามันบ่อนอันนั้นเนาะบ่อนเขาขาย
แม่น ตอนนี้น่ะ สั่งครัวบอกว่าไอ้โละเครื่องนั้นออกเด้อว่ะ
อืม
อืม
เออ
เออ
เอาไปไว้ไหนก็ไปไว้โลดไปไว้หลังของน้ำโลดว่ะ
เออ
ห้องน้ำก็ชวนเข้าแม่นบ่
น้องแซมนี่ก็เฮาบอกว่าอีแม่ น้องแซมมันอยากได้สูตรนักเรียน
อืม
แต่บ่มีสูตรนักเรียนเออแล้วว่า ไอ้แม่ให้อันหาสูตรแล้วก็ไปซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกอันซื้อปลาหมึกซื้อกุ้งให้เขาแล้วก็ซื้อสูตรนักเรียนที่เหลือก็ ซื้อกับข้าวกับน้ำไข่มาม่านี่แหละ แต่มัน
ชุดนักเรียนก็
บ่ฮู้ว่าสิ
ประมาณ2-3ชุดใช่เปลี่ยน
บ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะ
บ่มาเข้าโรงเรียนบ่แซ่บ หึ มา
มีแลกมาเลยเด้อ
1,000
แลกมาเรียบร้อย
ไปทาง
คนละ1,575 บาท
สงสัยสิบ่ได้นอนทงดอกอัน
1,575บ่
75
สลากก็ต้องโทษมาอีกแล้วนี่
ตอนกลับคืน25 บาท
25
25 บาท
ก็ทอนมา25 บาท จะต้องทอนไหน
บาทหนึ่ง 2 บาทกับ
25 บาทหนึ่ง
บาทหนึ่ง 2 บาทก็มีค่า
อันนี้นะจับไปก่อนเด้อเดี๋ยวจังหวะกันเฮาทางนี้นะ
เคลียร์น้ำลาย
เอา1,500ก่อน
75มัน
ยัง75 บาท
โอ้เนาะมันเบิดเหรียญเลยนี่นะ
ขอหาเหรียญในกระเป๋าก็ยังจะบ่มี
มันน่าจัง
เท่ากับอัน
สีเหลืออยู่
เท่ากับเฮาติดปักแสบอยู่75เนาะ
แม่น
75เฮายังทอน
ปิดคลิปไปไว้ปิดคลิปไปไว้สิเด็ดโดนนี่ไว้
ตอนนี้ผู้แบ่งนะยังงงๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ลงหน้าลงหลัง
เออ
เออเวลาเธอก็ให้บักแซบอีก75 จบ
เออ
เอาทอนให้เธอ25
อย่าลืมแบ่งคือกลางนำเด้อ
อีกอันน่ะตื่นเต้นกว่าเฮาอีกเลยนะ
เออ
จับเงินเฮา
เออหากตื่นเต้นกว่าเจ้าของ
ตื่นเต้นเอ้ามันไปทาง
ตื่นเต้นกับกลัวผู้ได้รับพี่น้องเอ้ยอ้าว
อย่าสั่นนะเธอ
สั่นเป็นเส้นอยู่
เฮ้ยตื่น ตื่นมาเดี๋ยวนี้
อันนี้เป็นเงินหนูเบิร์ด
ปี๊บ อ่ะปิ่นทั้งอนาหุบคนนะมาอะไรเออทั้งนั้นน่ะ
คนใหญ่
โคตรฮุบใหญ่นั่นไป
เฮ้ยเอ้ยอย่าดมอยู่ไส
ห่มในหลวงเนาะปิ่นมาห่มในหลวงเข้ามาขึ้นมา
อย่าดมอยู่ไสเอ้ย
เอาเถอะ
ห้องละเช้ากับขางหน่อยขางใหญ่
เออใหญ่เกินหน่อยแต่ไม่น้อย
โอ้ยได้แล้วเด้อบอกกับแม่เด้อ
เด้มาแสบ
ไอ้น้องแสบก็ปิ่นมันถึกได้อลูก
เอาเถอะพอแล้ว
อ้าวน้องแม่น้องเทศเอาวีออกกว้างๆอยู่ด้วยได้บ่เปิ
ให้มันสมเป็ดเรียนบ่
ด แม่นจะชมเป็ดเราเรียนไง one two three เคจ้า ป่า
นะครับเด้อ
พี่น้องเอ้ย
ขอบใจพ่อกับแม่ละลายเด้อเนาะ
แม่
โดย
ตอนนั้นลูกได้หับ20,000เนาะตอนนั้นนะ
ให้มาหา10ก็ให้ขึ้น
ขอขอบคุณ
500 ล้าน
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อขอให้
พันเท่า
ร่ำรวยร่ำรวยน้องน้องให้น้องแสบได้
สุรินทร์เนาะ
เรียนหนังสือซะ
ค่ารถ
ลูกเนาะ
ค่ารถ20,000ตอนนั้น
เพื่อไปน้องบกเพื่อได้
กับมือหนึง
มันนึงบ่
ตอนนั้นก็ได้
จังไดก็
10
จะได้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพ่อกับแม่
ก็ขอกราบขอบคุณ
ที่ support แม่น้องเท็นและก็ทีมงานบ้านสีเขียวตลอดมาเนาะ
คอย support ลูกๆหลานๆบ้านหลังสีเขียวเนาะก็
โด ย
ลูกสาวใหญ่ก็ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เดินทางไปจากขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อแม่เด้อแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมแสดหาลูกเด้อ
โดยเนาะ
งานเพิ่นก็หลายเนาะบ่มีเวลา
สู้กับเรียนกับงานเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดยเนาะ
ขอบใจพ่อแม่นะสู่กับเวียกับงานก็ส่งเงินมาให้ลูกใช้เนาะ
โอ้เพิ่นก็ได้เนาะเพิ่น
ก่อนน้อยก็พอได้ค่านม
พอได้ค่านม
ตามลังได้บ่
ได้อยู่
ได้อยู่สามลังเหลือหน่อยหนึง
เฮาก็บ่มีหยังขอบคุณแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านเนาะที่คอย support แล้วก็เบิ่งคลิปซุมเฮาเนาะ
คุณ FC หั่นล่ะ
ที่บ่ขามโฆษณาเนาะยังไงก็ขอบบุญขอบคุณหลาย
เบิดสุขุสุคนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ๆสบายดีจ้า